อันนี้เราลงสีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สีนี้นะคะ ออกมาสวยเลยค่ะ บอลเทาออกเขียวนะคะ สีธรรมชาติก็ดีดี แล้วนี้เราก็ทำสีเรียบร้อยพ่นด้วยสปันล้างแล้วเราก็จะมาหนีบเดี๋ยวเราจะมาซอยเซตกันนะคะ เราก็มาซอยกันแล้วนะคะ เพราะผมเราไม่ต้องไอ้นี่แบ่งผมเลยซอยไปเลย ซอยเก็บไปปลายเพราะแต่ก่อนผมก็เป็นบ๊อบอยู่นี่เราก็จะไล่ฮะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็มายืดได้นะ
จ้ะ
ห้าร้อยก็มี มีหลายราคาป้านา มีหลายราคาให้เลือก
อืม
มีหลายเกรด แต่ก็เป็นถาวรหมดแหละ เราก็ซอยยกเลยยกมือนะ พอยกมาสุดๆเงี้ย มันจะทำให้ไล่มาเหมือนเราสไลด์ เพราะเราชอบซอยไอ้นี่กรรไกรเราไม่ชอบซอยมีดโกน หวีห่างแล้วมันเป็นรอย สองข้างเราซอยเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ก็ นี่เราก็มาสไลด์ข้างนิดเอาขาลงนะคะลูกค้าค่ะ ลูกค้าเต็มที่เต็มพิกัด เนี่ยเป็นผมไม่เขาเรียกอะไรวะ เป็นผมที่ไม่มีนี่ไม่มีน้ำหนัก มันจะดูดหวีไงพอเราหวีปุ๊บมันจะดูดหวีนี่หันมาทางนี้ อันนี้เราก็ข้างหน้านิดนึง ข้างหน้าเรา ซอยซ้ายโยกขวาซอยขวาโยกซ้ายนะ ลูกค้าเห็นปะสวยนะโอ้โหผมเขาดูดหวี พอหวีแล้วมันไม่จะนั่นนะที่มันดูดตามเลย ผม เห็นปะสวยแล้วค่ะ อันนี้ดูที่ประมาณเนี้ย เออโอเคนะอืม
อืม ค่ะ
อืมพอสวยอย่างงี้ก็โอเคเลยนะ สวยแล้วนะคะนี่ ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเห็นไหมสวยเสร็จแล้วนะคะ